ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน การดำเนินชีวิต ในสังคม ในประเทศชาติ ในโลก เราไม่อาจที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้ เพราะว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม จะต้องอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะ แต่เมื่ออยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ ก็จึงมีเรื่องที่จะต้องมีการกระทบกระทั่งอะไรกันบ้าง จะต้อง ดูแลซึ่งกันและกัน อาการที่จะอยู่ร่วมกัน เรียกว่าตั้งแต่สองคนขึ้นไป ถ้าเรา ไม่มีธรรมะ ไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยว มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหา แต่ถ้าเรามีธรรมะมีเครื่องยึดเหนี่ยว ที่จะเป็นเครื่องเชื่อมประสาน ให้อยู่ร่วมกัน ก็จะเกิดความปรารถนาดี เกิดความรัก เกิดความสามัคคีกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็น สิ่งสร้างสัมพันธไมตรี สร้างความรักให้แก่กัน ท่านเรียกว่าจะต้องมีสังคหวัตถุสี่ ซึ่ง ก็คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตา หรือพูด สั้นๆง่ายๆที่จะทำความเข้าใจได้ง่ายก็คือ มีความโอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ทุกคน วางตนเหมาะสม คำว่าโอบอ้อมอารีก็คือการอยู่ร่วมกันนั้นต้องมีน้ำใจต่อกัน ท่านบอกว่า น้ำใจเป็นน้ำที่ประเสริฐ น้ำ เป็น ลักษณะที่ ไม่เหมือนอย่างอื่น น้ำ จะไปอยู่ที่ไหน น้ำก็ ปรับสภาพได้คนเราก็เช่นเดียวก็ต้องเปลี่ยนกับน้ำ จะไปอยู่กับใครยังไงก็ต้องปรับสภาพได้ อย่างน้ำเนี่ยไปอยู่ในถ้วย เอาน้ำใส่ในถ้วยน้ำก็เป็นรูปถ้วย ไปใส่ในขวดก็เป็นรูปขวด ไปอยู่ในแก้วก็เป็นรูปแก้วคนจะต้องทำตัวเป็นน้ำ เพราะนั้นเราอยู่ร่วมกันเนี่ยการโอบอ้อมอารีนี่สำคัญ ก็คือการ ไม่เห็นแก่ตัว การช่วยเหลือกัน ท่านเรียกว่าให้ ต้องรู้จักให้ เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ อาการให้นั้นมี3ลักษณะ ก็คือ วัตถุ นะการให้วัตถุให้สิ่งของ นะเช่นให้ที่อยู่อาศัย ให้อาหาร ให้เครื่องนมนุ่งห่ม ให้ยารักษาโรค เนี่ยก็คือเป็นการสละสิ่งของแบ่งปันให้กันและกัน นะมีการเอื้อเฟื้อไม่เห็นแก่ตัว ประการที่สองก็คือ ให้ธรรมทาน คำว่าธรรมทานก็คือให้ความรู้ให้คำแนะนำให้คำสั่งสอนให้คำตักเตือน บอกกล่าวกัน ท่านบอกว่า สัพพทานังธรรมทานังชินติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ถ้าเราให้กันเนี่ยมีน้ำใจต่อกัน ถ้าเราเห็นแก่ตัวก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ต่อมาก็คือให้อภัย ท่านบอกว่าการอยู่ร่วมกันมันเหมือนลิ้นกับฟันบางครั้งมีการกระทบกันบ้าง ถ้ามีการกระทบกันบ้างถ้าเราเป็นผู้ผิด ก็ให้รู้จักขอโทษ ถ้าอยู่ร่วมกันคนอื่นเขาทำผิดกับเราเขามาขอโทษแล้วก็ให้อภัย คือการอยู่ร่วมกันนะเป็นเรื่องของธรรมดาที่จะมีการกระทบกระทั่งกัน การให้อภัย จึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญทำงานร่วมกัน อยู่บ้านเดียวกัน โกรธกันไม่ให้อภัยกันจะมองหน้ากันได้อย่างไร ทำที่ทำงานที่เดียวกัน แต่ไม่ให้อภัยกัน จะอยู่ร่วมกันได้อย่างไร เพราะนั้นการให้อภัย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เพราะนั้นเราอย่าถือโทษอย่าโกรธเคือง รู้จักให้อภัยบ่อยๆถ้าเราให้อภัยก็เท่ากับเราดับไฟในใจของเรา ถ้าเราไม่ให้อภัยโกรธโมโหก็เท่ากับจุดไฟเผาตัวเอง ตัวเองก็ร้อนคนอื่นก็ร้อนไปด้วยเพราะนั้นการให้อภัย จึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ประการต่อมา วจีไพเราะ หรือการพูดการเจรจา คำพูดเป็นคำที่สำคัญ เพราะฉะนั้นการพูดคำที่สุภาพที่ไพเราะ ก็จะสร้างความรักความสามัคคี บางคนเกลียดชังกันก็เพราะคำพูดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องฝึกที่จะพูดท่านบอกว่าคำพูดที่เราจะต้องพูดกันคือคำจริง พูดออกมาด้วยความจริงใจต่อกัน พูดคำสุภาพคำที่ไพเราะ คำไหนที่มันไม่สุภาพเขาฟังแล้วไม่ชอบก็อย่าพูด พูดให้ ถูกกาลเทศะ บางทีการแซวกันการพูดกันหยอกล้อกันก็ต้องดูกาลเทศะ ว่าเวลาไหน สถานที่แห่งไหนควรพูดอย่างไร เราก็ต้องระมัดระวังถ้าเผลอไป พูดผิดพูดทำให้เขาไม่ พอใจก็ต้อง ขอโทษ และคำพูดนั้น จะต้องเกิดประโยชน์ เวลาจะพูดอะไรต้องคิดว่าจะเกิดประโยชน์ไหมเกิดโทษไหม อย่าพูดด้วยความสะใจ ถ้าพูดด้วยความสะใจก็เป็นเรื่องบาดหมางกันขึ้นมา ก็ต้องพูด นะ คำที่เกิดประโยชน์ คำพูดที่ไม่เกิดประโยชน์ที่จะก่อการทะเลาะเบาะแว้งกันก็อย่าไปพูดอดกลั้นไว้ และที่สำคัญก็คือว่า เวลาเราพูดกับใครจะต้องพูดด้วยเมตตาพูดด้วยความรัก เราพูดด้วยความรักความรักก็ตอบแทนมา เราพูดด้วยความโกรธความพยาบาท มันก็จะบาดหมางก็จะได้คำพูดที่ไม่ดีกลับมา เขาพูดไม่ดีกับเราก็เป็นผลเสียกับเขาเอง ถ้าเราพูดไม่ดีกับเขาผลเสียเกิดกับเราเกิดกับคนอื่นอีก เพราะนั้นคำพูดจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะก่อให้เกิดความรักและความสามัคคีได้ อัตถจริยา หรือบำเพ็ญประโยชน์ ก็คือว่าเรานั้นจะต้อง ทำประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมงาน ทำประโยชน์ต่อสังคมต่อองค์กรของเรา อย่าได้เห็นแก่ตัวอันไหนเสียสละได้ก็ต้องเสียสละ อย่าเอาเปรียบคนอื่น ประการสุดท้าย การวางตนให้เหมาะสม การวางตนให้เหมาะสมก็คือว่า เราเป็นผู้น้อยจะต้องมีคำสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ ต้องมีเมตตาต่อผู้น้อย เราพูดเสมอกันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่เป็นคนที่ ขี้โม้ หรือยกตนข่มท่าน ให้เกียรติยกย่องคนอื่น ซึ่งถ้าเรามี สังคหวัตถุ ในการอยู่ร่วมกันตรงนี้ ก็จะเกิดความรักความสามัคคีขึ้นมา เนี่ยอยู่กันอย่าง มั่นใจ ไม่หวาดระแวงไม่หวาดผวา ว่าใครจะแทงข้างหลัง ใครจะใส่ร้ายป้ายสี ใครจะเอาเปรียบนะ การอยู่ร่วมกัน เราปฏิบัติกันด้วยดีอย่างนี้ ก็จะเห็นอกเห็นใจ เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็จะสร้าง ให้เกิดความรักความสามัคคีขึ้นมาได้ เพราะนั้น การมีน้ำใจต่อกัน ในการอยู่ร่วมกันนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ เราถือปฏิบัติใครที่ไม่เคยฝึกที่จะให้ต้องฝึกรู้จักให้ ที่ไม่เคยฝึกที่จะพูดให้เพราะ ฝึกพูดให้เพราะ ใครที่ไม่เคยที่จะช่วยเหลือ เสียสละช่วยเหลือส่วนรวม ก็ต้องฝึกที่จะช่วยเหลือส่วนรวมบ้าง และการวางตนให้เหมาะสม เป็นเสน่ห์ให้กับตัวเอง มีสัมมาคารวะ มีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเราต้องการเกียรติเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่น ถ้าเราอยากมีเกียรติแล้วต้อง ให้เกียรติคนอื่น อยากให้เขา ให้เกียรติเราต้องให้เกียรติคนอื่น เราไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรจากใคร นะเพียงแต่ว่า เรามีความอบอ้อมอารี วจีไพเราะ รู้จักสงเคราะห์รู้จักช่วยเหลือคนอื่น มันก็จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเสน่ห์นั้นอยู่ที่ตัวเรา ที่จะเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ หมอดูพ่อมดหมอผีทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นอาจจะหลอกเราด้วยซ้ำไป สิ่งที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง ก็อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่ความ ประพฤติของเรา เพราะฉะนั้น เราอยาก ที่จะให้คนอื่นรัก เราต้องรักคนอื่น อยากที่จะให้คนอื่นให้ ต้องให้คนอื่น อยากที่จะให้เขาพูดเพราะกับเรา พูดดีกับเรา เราต้องพูดเพราะพูดดีกับเขา อยากให้เขาช่วยเหลือเรา เราก็ต้องช่วยเหลือ คนอื่น อยากที่จะให้เขาให้เกียรติเรา เราก็ให้เกียรติคนอื่น เรียกว่าเป็นหลักของธรรมชาติ เป็นหลักของกฎแห่งกรรม ที่เราสามารถสร้างได้ ความรักสามารถสร้างได้ ความเกลียดก็สร้างได้ เพียงแต่วิธีสร้างต่างกัน สร้างความรักด้วยการมีน้ำใจ สร้างความเกลียดชังด้วยการเห็นแก่ตัว ถ้าเราเห็นแก่ตัวแล้ว จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คนเกลียด อยู่ที่ไหน ก็ไม่มีใครชอบ และความเห็นแก่ตัวนั้น ก็จะทำลายตัวเราเอง เพราะนั้นแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราเคารพนับถือเชิดชูพระองค์ ก็เพราะว่าพระองค์ให้คนทั้งโลก ให้ตลอดมา จากที่พระองค์เป็นกษัตริย์ มาอยู่ป่าอยู่เขา มาเสียสละ มาประกาศคำสอน จากอยู่ในพระราชวัง ก็มาอยู่ในป่าในเขากินกลางดินกินกลางทราย จากที่มีดนตรีมีคนคอยดูแล ก็มาอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร ไม่มีดนตรีไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกแต่พระองค์ให้ พระองค์ช่วยพระองค์สอน เพราะพระองค์ให้ชาวโลก ชาวโลกจึงเคารพนับถือพระองค์ หรือแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พวกเราได้สัมผัส พระองค์นั้นได้ช่วยเหลือชาวไทย มากมาย เพราะพระองค์ช่วย รักคนไทย คนไทยชาวโลกจึงรักเทิดทูนและบูชาพระองค์ เพราะพระองค์เสียสละ หรือที่เราเห็นตัวอย่างง่ายๆนะเมื่อ ปีสองปีที่ผ่านมา ศิลปินชื่อดัง คุณตูน เขาเสียสละเวลา ที่เขาจะต้องแสดงคอนเสิร์ตได้เงิน30 ล้าน แต่เขาเสียสละตรงนั้น มาวิ่ง ให้คนช่วยกันทำบุญ จากที่เสียไป30 ล้านที่จะแสดงคอนเสิร์ตมาเป็นวิ่งชวนคนอื่นทำความดี ได้เงินถึง 2,000 กว่าล้าน สามารถช่วยเหลือโรงพยาบาล14 แห่งทั่วประเทศ นั่นเขารักประชาชนก่อน ประชาชนจึงรักเขา เพราะฉะนั้น นี่คือ ตัวอย่างแบบอย่าง ที่ชี้ให้เห็นว่า คนที่มีความโอบอ้อมอารี มีวจีไพเราะ รู้จัก สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่น และวางตนให้เหมาะสม ก็จะสร้างความรัก ความสามัคคี พลังแห่งความรักความสามัคคีนี่แหละ จะสร้าง ความสงบสุขให้กับบ้านเมืองของเรา เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรานั้น ได้ มีความโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ทุกคนวางตนเหมาะสม ก็จะเกิดความสามัคคีให้อยู่ในสังคม ร่วมกันอย่าง เห็นอกเห็นใจแล้วก็มีความสุขตลอดไป